ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่รันนะคะ วันนี้พามากิน อาหารญี่ปุ่น นี่ ปลา มากับคุณพ่อ โอ้ โซบะ แม่ นี่ โซบะ <laughs> น่ากินมากเลย
そうそう、
อืม โชยุอิเรเตะ สั่งไปก่อน
こっちは七味入れんのかどうか知らないけど。
อืม เป็นแบบนี้นะคะ เราต้อง これ方がいいやね。けて วาซาบิこれ取って เอาวาซาบิมาใส่ตรงนี้นะคะ วันหลังใครมากินอาหารญี่ปุ่นนะ พี่รันแนะนำเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ซาชิมิ สั่งมาเป็นเซตเลยค่ะวันนี้ น่ากินมากเลย พี่รันขึ้นไลฟ์วันนี้ก็ฝาก ฝากช่อง ฝากช่องไว้ ก็มีธุระคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อไม่สบายก็เลยมา ก็มาทำความสะอาดบ้าน นี่น่ากินมากเลย เขาเรียกอะไรโอโตซังนั่นนี่คนใดคนบะ
うん、何
ซาชิมิชิตะชิตะโกฮังนั่นนี่นั่นนี่นาไมนิฮง
海鮮丼だね。
ฮะ
海鮮丼。
ไอเซนดง
うん。
ไอเซนดง
海鮮丼。
นิฮงโงไอเซนดงถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แล้วใครต้องการทานอาหารแบบนี้ต้องบอกว่าไอเซนดงนะคะ อืม ไอเซนดง พี่รันไม่ชอบอันนี้มาพี่รันก็เอาออก อืม มันจะมีนะคะ มี มีนี่ มีไข่ อันนี้ปลาหมึก อันนี้ซาชิมิปลาสด ปลาสดนะคะ แล้วก็มีไข่คาเวียร์ นี่มีทุกอย่างข้างล่างเป็นข้าว เดี๋ยวแล้วก็วาซาบิราดเข้าไป น่าจะอร่อย อืม ฝากช่องพี่รันสองด้วยนะคะ พี่รันก็ไลฟ์สดเก็บ เก็บละ เก็บชั่วโมงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เก็บชั่วโมง นี่โซบะ เออเขาเป็นเซตค่ะ เป็นเซต เป็นเซต อ่า ถ้าเวลากิน เวลากินก็ต้อง อ่า เวลากินนะเขาก็ต้องยกอันนี้มา แล้วก็เอานี่มา คนคนคนใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ เออ แบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ วันนี้พามากินโอเซนโด อ่า ข้าวราด เขาเรียกข้าวราดอะไร อืม ข้าวราด เขาเรียก เขาเรียกข้าวราดอะไรนะ อืม อันนี้นั่นเหนียวตัวสั่งนาใหม่ก็ได้ อันนี้เป็ด เป็ด กับแก้มเป็ดของคุณพ่อ อ่า นี่ อ๋อ อันนี้ของพี่รัน อันนี้ของพี่รันนะคะ ทุก ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลย ก็ลองดูว่ามันจะอร่อยไหม เขาต้องราดนะคะ ราดเนี่ย ราด ราด ราดลงไป นี่ ราดแบบนี้ นี่ ราดแบบนี้เลย ราดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีนี่เครื่องเคียง อืม เครื่องเคียง อืม เครื่องเคียง อืม お父さんそれだけなの？ご飯
うん。
待ってる。またお父さんこれ写真撮る。うん。ของคุณพ่อก็สั่งอีกแบบหนึ่ง ก็ไลฟ์ขึ้นไม่รู้ได้กี่ชั่วโมงก็น่าชั่วโมงแล้วก็น่าจะลงนะพี่รันว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะพี่รันลงคลิปก็ช่วยไปดูคลิปให้พี่รันด้วยนะ เอ่อ ก็ถ่ายคลิป ลงคลิป ขึ้นไลฟ์ก็ชั่วโมงเดียวช่องสองพี่รันสองนะจ๊ะเก็บชั่วโมงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ แล้วก็ ใครอยากจะทำบุญนะคะ วัดบ้านหม้อก็ พี่รันปักลิงก์ไว้ทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ก็ สามารถทำบุญได้นะคะ สร้าง ศาลานะคะ สร้างศาลาใครต้องการทำบุญนะคะ ขอบคุณทุกสายบุญเลยที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ วันนี้พี่รันก็ใส่แบบนี้เออวันนี้มามาทานข้าวไม่อยากถ่ายคุณพ่อคุณพ่อแต่งตัวไม่เรียบร้อย นี่ก็เอ่ออยู่ใต้ล่างบ้านคุณพ่อค่ะ อยู่ใต้ใต้ล่างบ้านคุณพ่อ ก็รู้สึกคนเยอะคนเยอะมาก ร้านนี้ร้านใหญ่มาก อ่า ร้านใหญ่มากเลยนะคะ ร้านใหญ่ แต่ไม่อยากให้เห็นนะคะ ไม่อยากให้เห็น ก็เห็นเฉพาะพี่รัน อืม ก็รอตอนนี้รอก่อน รอโอโต้ซังคุรุก่อน อันนี้โซบะ ลองดูลองดูว่าอร่อยไหม นี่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 พี่รันเก็บกินอยู่นะคะ ลองดูว่าอร่อยปะ อืม อืมโอโต้ซังโอชิ นี่ฮงโอโอชิหมายถึงว่าอร่อยนะคะ อืม อร่อย อืม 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 เดี๋ยวรอก่อน รอของคุณพ่อมาก่อนนะคะ เรานี่ก็คุยกันไป เราก็เห็นบรรยากาศไป อืม นู่นกุ๊ก กุ๊กทำ กุ๊ก กุ๊ก บรรยากาศ บรรยากาศร้าน อืม คนเยอะมาก อืม กุ๊กก็มาทาน รอให้โอโตซังこれお父さん食べた方がいいじゃない？今待ってる。一緒食べる。お、来た来た。あ、まだ。ของคุณพ่อยังไม่มาค่ะ รอทาน อืม รอทาน รอทาน อันนี้ก็ นี่ นี่ของพี่รันนะคะ ของพี่รันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอค่ะ รอก่อน รอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ รอทานก่อนนะคะ รอทานก่อน ดูคลิปของคุณพ่อสั่งอะไรไปก็ไม่รู้ อู้จะแปดนาทีแล้วนะคะ เนี่ยของคุณพ่อเนี่ย จะแปดนาทีแล้วนะคะ พี่รันจะกินให้ดู ลองกินให้ดูก่อนนะคะ หิวแล้ว ไม่ ไม่ไหวแล้วค่ะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้มีข้าวแบบนี้นะคะ ถ้ากิน อืม มาแล้ว อืม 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 ของคุณพ่อ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวหยิบมาก่อน ชอตโตซิมาแซงนะ นี่ของคุณพ่อเป็นแบบนี้ อ่า ของคุณพ่อเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้าว แล้วมีเต้าหู้ มัน มัน มันถ่ายไม่ได้ เห็น เห็นไหมคะ มันของคุณพ่ออยู่ทางนู้น อืม นี่ของพี่รันอยู่ทางนี้ อืม ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่ว่าให้กับเป็นกำลังใจให้พี่รันสองนะคะ แล้วก็พี่รันยูเมะนะคะ หวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจกันไปตลอดนะคะ ไปจับไม้จับมือช่วงนี้พี่รันไม่ค่อยว่างนะคะ ทำงานกลางวันกลางคืนเลย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ก็นี่ นี่นะคะ อาหารญี่ปุ่น อุ้ยน่าทานมากเลย แล้วก็โซบะ เห็นไหมคะ โซบะอร่อยมาก อร่อยมาก ลองดูเนี่ย ลองดูคำนี้ก่อน อันนี้หนึ่งคำ เขาต้องกินแบบนี้ อืม เดี๋ยว นี่ นี่ค่ะ อืม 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 วาซาบิ แซ่บมากค่ะ เดี๋ยวจบแบบสวยๆนะคะ อืม อืม จบแบบสวยๆ โอเค ขอจบแบบสวยๆนะคะ อืม อาหารวันนี้ที่พี่รันพามาทานก็คือ ข้าวราด ข้าวราด ปลาดิบ อืม โอเคเลย ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์